อร่อยที่ทำเองค่ะ อร่อยมากๆเลย ลองทำสูตรนี้ดูนะคะ วันนี้ทางครัวบ้านยายเป๊อะก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำผักกาดดองกันค่ะ และวันนี้ก็เป็นผักกาดเขียวปีที่แนนปลูกเอาไว้ข้างบ้าน จะนำไปทำผักกาดดองในวันนี้ค่ะ หลังจากที่เราตากแดดเอาไว้หนึ่งวันนะคะ ผักก็จะสลดเหลือแค่นี้เองนะ เมื่อเช้านี้นะคะ ก็ยังดูสดชื่นแล้วก็เต็มกระมังไปเลย แล้วพอนำไปตากแดดนะคะ ก็เหลือเท่านี้เองค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ล้างและทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดผักเรียบร้อยแล้วนะคะ นายก็จะใช้เกลือนะ ใครมีเกลือเม็ดก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้าน มีแต่เป็นเกลือป่นแบบนี้เนาะ อันนี้นายจะใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเยอะๆได้ไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องนำมาล้างเกลืออีกทีนึงนะคะ หลังจากที่เราหมักแล้วนะคะ เดี๋ยวนายจะใส่น้ำเข้าไปในเกลือนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เขา ได้คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ตัวน้ำผักเนี่ยก็ต้องออกมาอีกนะคะ
เราก็จะใช้กระมังหรือว่าหาอะไรมาปิดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ผงเขาลงเนาะ
ตอนนี้ผักกาดที่เราใส่เกลือเอาไว้นะคะ ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะนำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็นน้ำข้าวนะคะที่ได้จากการซาวข้าว แล้วน้ำซาวข้าวเนี่ยของแนนก็มีอยู่แค่นิดเดียวเนาะ มีไม่เยอะ แนนก็เลยจะใส่เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวใส่เข้าไปค่ะ จะทำให้มีความเปรี้ยวแล้วก็อร่อยมากขึ้นนะคะ เพราะว่าด้วยจำนวนแป้งใน น้ำซาวข้าวมันมีอยู่นิดเดียวนะคะ มีไม่เยอะนะคะ ในน้ำซาวข้าวเราก็จะเติมเกลือกับน้ำตาลไปโดยอัตราส่วนน้ำตาลสามช้อน เกลือหนึ่งช้อนค่ะ ผักพอล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บีบเอาน้ำออกให้เรียบร้อยนะคะ เราก็นำทัพเปอร์แวร์ อันนี้ก็เป็นทัพเปอร์แวร์ ใสๆนะคะ เดี๋ยวแนนจะนำมาใส่ ผัก เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะเทเข้าไปในทัพเปอร์แวร์ ผักของเรานะคะ ก่อนเทเนี่ยเราก็คนๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวแป้งเนี่ยเขาก็จะนอนก้นนะคะ ถ้าหากว่าน้ำไม่พอเพื่อนๆก็สามารถปรุงน้ำใหม่แล้วก็เติมเข้าไปได้ค่ะ แต่อันนี้แนนก็ไม่ได้เติมเข้าไปนะคะ ก็ใช้วิธีใช้มือนี่แหละค่ะกดๆเพื่อที่จะให้ผักกาดเนี่ยจมเข้าไป แต่ก็ยังมีโผล่ขึ้นมานิดนึงก็ยังปิ่มๆอยู่นะคะ แล้วแนนก็วางเอาไว้ข้างๆกับโหลมะนาวดอง ส่วนวิธีการทำมะนาวดอง เดี๋ยวแนนจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างนะคะ สามารถกด เข้าไปดูได้เลยค่ะ ส่วนผักกาดดองของเราเนี่ยก็จะใช้เวลาหมักเจ็ดวัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ผักกาดดองก็ผ่านไปสี่วันแล้วนะคะ สีเขาก็จะประมาณนี้นะคะ สี่วันนี้ก็สามารถทานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ นี่สีก็ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถทานได้แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้สีแบบฉ่ำๆสวยๆมากกว่านี้ก็เอาไว้นานกว่านี้นะคะ อันนี้แนนก็ ตอนนี้คือกลิ่นกลิ่นเขาดีมากๆเลยนะคะ วันนั้นแนนก็ลืมบอกว่าให้เอา ถุงอะค่ะ ถุงพลาสติกเนาะ ถุงที่ใส่แกงอะใส่น้ำแล้วก็ ทำให้จมๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้แนนไม่ได้ทำนะ แต่ก็ใช้ได้อยู่ ขอชิมน้ำก่อนนะ เปรี้ยวอ่ะ อร่อย แนนก็นำไปกินหลายรอบแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็เหลืออยู่ไม่กี่อันเองนะคะ เหลืออยู่นิดเดียวเอง อันนี้น่าจะ แช่เอาไว้สักประมาณ ตอนนี้น่าจะได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ สีเขาก็จะคล้ำๆหน่อยนะคะ ช่วงประมาณสิบวันแรกสีเขาก็จะสวยนะคะ หลายๆครั้งที่ทานมานะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ และแนนชอบมากเลยในการทำผักกาดดองเองนะคะ วันนี้แนนก็จะนำมาทานกับข้าวซอยในวันนี้นะคะ เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะ ก่อนนำมาหั่นนะคะ แนนก็นำไปล้างมาหนึ่งรอบ ล้างน้ำเปล่านี่แหละค่ะ แล้วก็หั่นนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สำหรับข้าวซอยในวันนี้นะคะ วันนี้แนนก็จะใช้เป็นเส้นหมี่ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นข้าวซอยไก่ค่ะ ตอนแรกแนนก็ทำหม้อหนึ่งนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้เหลือน่องไก่หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้อุ่นกินมื้อเช้านะคะ แนนทานคนเดียวนะคะ โอ้โห ตอนนี้เส้นเหลือเยอะมาก แล้วนี่พระเอกของเราค่ะ ผักดองที่ทำเองค่ะ อร่อยมากๆเลย ลองทำสูตรนี้ดูนะคะ เพื่อไม่พลาดเมนูบ้านๆของบ้านยายเป๊อะนะคะ ก็สามารถกดติดตามไว้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า